มื้อนี้แพรว่าสิพาเบิ่งเนาะว่าแต่ละหมู่บ้านเนาะแต่ละบ่อนนี่เพิ่นสิมีนะเพิ่นสิมีถังขี้เหงื่อ นี่เนาะเพิ่นสิมีถังขี้เหงื่อไว้เลย ถังขี้เหงื่อหรือว่าถังขยะเนาะไว้ประจำ ประจำหน้าบ้านเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เนาะความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็สิมีไว้ถนนหนทางก็ต้นไม้หันหลายนะ หลายคืออย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าสิ สิมีคนเก็บกวาดเมี้ยนเนาะคุมื้อ
สบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกะคนเก่าคนเดิมจ้าทุกคนทุกท่านค่ะมื้อนี้กะน้องแพรวานะคะจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่า แค่ในหมู่บ้านจนไปถึงตลาดนัดนะคะทุกคนที่ทิ้งขยะแทบจะเป็นร้อยร้อยถัง นะคะพี่น้องคะเป็นหยังขยะที่ไทยถึงมีความระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออยากจะให้เบิ่งในความเป็นจริงบุคคลที่มาคอมเมนต์ด่านะคะทุกคนเนาะว่าเพิ่นจะเห็นได้ชัดเจน ความแตกต่างว่าเป็นหยังขยะ ถึง ไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยและ ไม่เกลื่อน เพราะอีหยังนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งไปชมนะคะแพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเนาะจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของน้องแพรวานั่นเองจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวเราไปกันเลย
เก็บกวาดเมี้ยนคุมื้อเลยได้ น้องก็สิมีพนักงานเก็บกวาดคุมื้อคุมื้อเลยทำความสะอาดอันนี้ก็คือถนนใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเนาะอันนี้คือหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านที่น้องแพรวาเฮ็ดงานอยู่นี่เห็นบ่จ๊ะ ก็สิสะอาดสะอ้างเลยนี่ อันนี้ก็คือเป็นสนาม สนามยางหลินสนามเด็กเล่นสวัสดีครับมาวิน สวัสดีครับ เอาทำไมหนูออกมายืนคนเดียวอ่ะ เอาสวัสดีค่ะ <laughs> อยู่กับป๊าป๊าเหรอคะ มื้อนี้ก็เป็นแลงวันเสาร์เนาะแพรว่าก็เลิกงานไวเนาะเลิกงานตั้งแต่บ่ายโมงเนาะวันเสาร์จะเลิกงานไววันอาทิตย์ก็จะหยุดงานเนาะ นี่แหละก็สิมีขยะนะพี่น้องนี่เห็นบ่เพิ่นเอาไว้เนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นบ่อนย่างเล่น อันนี้บางแม่พี่น้องใบไม้เนาะก็สิมีคนกวาดหลายแต่ก็สิมีคนกวาดอยู่แต่ก็ยังสิปลิวอยู่เพราะว่านี่เป็นหน้าแล้งเนาะพี่น้องเห็นบ่ ก็สิเห็นอยู่แต่ว่า เพิ่นก็สิหยุดเด้อันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเนาะที่แพรว่าออกมาเนาะเพิ่นก็เลิกงานกันแหละ นี่เนาะ สะอาดอันนี้ก็คือในหมู่บ้านซื่อๆแต่ในหมู่บ้านก็สิเบิ่งเรียบร้อยกว่าเนาะเบิ่งเรียบร้อยกว่าในสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าก็สิมีทั้งขี้เหงื่อ ทั้งขี้เหงื่อทั้งขยะประจำหมู่บ้านเนาะ ประจำแต่ละหน้าบ้าน เมื่อนั้นนะพี่น้องเนาะตอนปีใหม่นี่แหละบัดนี้บังเอิญหัน รถถังรถเก็บขยะนั้นเข้าสิมาอาทิตย์ละสองครั้งเนาะมาอ่าวัน วัน วันพุธอ่าวันพุธกับวันเสาร์ และทีนี้หันแรงแรงวันเสาร์นะคะทุกคนเนาะ แรกวันเสาร์หัน กะพากันกินเลี้ยงเนาะเสาร์ที่สามสิบปีใหม่นะทุกคนก็เลยขยะกะอ่าไปก่อนและทีนี้ก็เลย ก็รอให้มันถึงวันพุธ <laughs> แล้วทีนี้ก็จะมีอาหารสดนะทุกคนเป็นเป็นพวกกุ้งพวกหยังนี่แหละเนาะ กะเลยมีกลิ่นนะทุกคน <laughs> ก็เลยต้องโดนนะโดนโดนดุ <laughs> ขยะมีกลิ่นทั้งที่เราใส่ถุงดำอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนใส่ถุงดำแล้วก็ใส่ถังเนาะแต่ว่ามันก็มีกลิ่นนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันหลายมื้อเนาะขยะแบบอาหารสดเนาะใส่ถุงดำยังเรียบร้อย ก็เลยแพรว่าก็เลยต้องมาล้างหน้าบ้านนะคะล้างแล้วก็ขัดทำความสะอาดเพื่อให้มันไม่มีกลิ่นดับกลิ่นแล้วก็ซ้อนถุงซ้อนแล้วซ้อนอีกอะทุกคนเห็นบ่ขนาดเฮามีกลิ่นนะ กลิ่นที่เฮาแบบออกไปแบบข้างบ้านเนี่ยคือบ่ได้เลยนะคะทุกคนเนาะนี่เบิ่งเนี่ยความสะอาดสะอ้างนะคะอันนี้คือ เป็นหมู่บ้านที่แบบบ่ใหญ่มากนะพี่น้องเอาจริงๆเลยบ่ได้ใหญ่ปานใดนะคะ เนี่ยแต่ว่าอยู่แหละแบบลมลื่นลมเย็นนะแพรว่าก็ถือว่าโชคดีอีกเทื่อนึงเนาะครั้งหนึ่งนะคะที่แบบว่าได้มาทำความสะอาดนี่ค่ะเห็นไหมคะถึงจะเป็นแบบนี้ก็จริงเขาก็จะมีแบบ คือทุกคนค่ะแต่ละหมู่บ้านแต่ละหลังคาบ้านนี่คือต้องมีเป็นของตัวเองเบิดนะห้ามทิมของกันห้ามกองไว้สะสาย นะคะทุกคนไม่ได้มีเป็นแบบส่วนรวมเลยนะคือต้องทิ้งใครทิ้งมันเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอดอะเอาจริงๆแพรว่าเคยแบบรีวิวถนนหรือว่าเกี่ยวกับหนทางความสะอาดสะอ้างเนาะเดี๋ยวแพรว่าจะไปให้เบิ่งนะคะที่ตลาดว่า เพิ่นสิมีแบบถิ่มบ่อนใดอีหยังหรือบ่เนาะอันนี้คือบ่ได้เว้าแบบ เปรียบเทียบนะพี่น้องเนาะที่เฮาเห็นแต่ว่าคือมาเล่าสู่กันฟังมันเกิดความประทับใจนะพี่น้องนะคะนี่เลย นี่เลยค่ะไป เห็นไหมคะ เกิดความประทับใจเนาะโอ้ยต้นอันนี้ก็จะเป็นงามนะคะต้นคริสต์มาส นี่เลย ก็คือออกจากถนนใหญ่นะทุกคนออกจากหมู่บ้านเนาะพอเราออกจากหมู่บ้านนะคะก็จะมีได้เลยอันนี้คือส่วนรวมนะคนที่อยู่แถวละแวกนี้อยู่แถวตลาดอะไรพี่น้องนะคะ ก็จะแบบทางไปตลาดเขาก็จะมีนะคะ ก็จะมี ถิ่มขยะเนาะถิ่มขี้เหงื่อ นี่เลยไป เอาก็ไป เห็นบ่ก็สิมีแบบ มีแบบหลายๆแห่งเลยอันนี้คือเดินมาแป๊บเดียวนี่ก็มีที่ทิ้งขยะอีกแล้ว เห็นบ่พี่น้องคะ ผ่านมาแค่บ่พอเท่าไรอีกก็สิมีบ่อนให้เฮาถิ่มขี้เหงื่อเนาะ ก็คือแบบสถานที่หลายก็จริงแต่ว่าเพิ่นสิมีสถานที่ให้เฮาถิ่มขี้เหงื่อหรือว่าถิ่มขยะแบบเป็นที่ที่ใกล้ชิดอ่ะเพื่อได้อำนวยความสะดวกสบายอันนี้คือหน้าตลาดนะพี่น้องคะ หน้าตลาดเนาะอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้คือทางไปตลาดเนาะแพรว่ากับปั่นจักรยานไปนะพี่น้องหรือว่าขี่รถถีบนั่นเอง เนาะขี่รถถีบไป ที่บ้านนี่แหละเห็นว่าพี่น้องคะนี่ ย่างออกมาบ่พอเท่าไรนี่ขี่รถถีบมาพอใดนี่ก็สิมีเลยนี่ขยะนะคะ นี่เลยเขาก็จะนี้ไว้ เนาะเพื่ออำนวยความสะดวก เพราะว่าตรงนู้นก็เป็นกองขยะ เพราะว่าตรงนี้คือจะมีเป็นป้ายรถเมล์นะคะป้ายรถเมล์เนาะก็สิมีบ่อนถิ่มขี้เหงื่อหลายแน่ ป้ายรถเมล์ก็สิมีถิ่มบ่อนถิ่มขี้เหงื่อหลายแน่จักหน่อยเนาะ นี่เลย มันนี้มีโอกาสมาตลาดแต่เว้นนะพี่น้องหกโมงนี่ถือว่าเว้นสำหรับแพรวา แพรวาบ่มักแสงแดดนะคะ ก็เลยออกค่ำแน่นี่นะคะทุก อาที่บ่มักแสงแดดนี่บ่แม่นกลัวแดดนะคะ พี่น้องเนาะ แต่ว่าแพรวาแนมเบิ่งแดดและแสบตานะคะ นี่เห็นบ่พี่น้องคะก็สิมีแต่ละบ่อนเนาะเบิ่งในแพรวานี่ย่างปั่นจักรยานบ่พอเท่าฮอดเท่าใดนี่บ่อนถิ่มขี้เหงื่อบ่อนถิ่มขยะนี่โอ้หลายแฮงโพดนะคะ ส่วนที่เป็นแบบว่าพออันนั้นก็คือพูดง่ายๆก็คือเขาเขาของเขาขายของอะ่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนเนาะ คือพูดง่ายๆเลยอะ่ะ พี่น้องคะว่าง่ายๆเลยว่า แถวหนทางที่เฮาย่างไปนี่ มีบ่อนถิ่มขี้เหงื่อมีบ่อนถิ่มขยะ หรือว่าแถวหน้าร้านขายอะไรเนี่ย คือเราต้องมีที่ทิ้งขยะหมดเนี่ยบ่พี่น้องคะมันก็ทิ้งนะคะ คือมีให้ทิ้งเลย นี่เลยเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่นะคะ พี่น้องนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โห คุณเท่มากเลยมานั่งตัดผมหน้าขยะ สุดยอด เนาะ ก่อนที่จะไปทางไปตลาด เดี๋ยวประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขี่รถจักรยานมือเดียว ชินเนาะชินกับทาง เที่ยวมาหลายปีแล้วทุกคนทายเที่ยวจนชินแล้ว ไป พี่น้องคะอันนี้แห้งคักนะคะ อันนี้คือเป็นร้านอาหารเนาะกะสีแห้งมีขยะแบบเอาไว้เฉพาะแบบที่ทิ้งขยะโดยเฉพาะนะ แต่ด้านหน้าร้านเนี่ยคือเขาจะมีเป็นของตัวเองเลย และก็จะมีของสาธารณะด้วย นอกจากจะมีของตัวเองนะคะ ก็ยังมีของสาธารณะนำพี่น้องนะคะ อันนี้คือของร้าน ดี ไอ วาย เนาะ ใช่ทุกคน เขาก็ไปต่อกันพี่น้องไกลสิฮอดตลาดละ อ่า ขอบคุณค่ะรับนี่นะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่ง เนาะร้านแต่ละบอนนะคะ คือแบบ เออ ดีอ่ะ มันเฮ็ดให้เฮาสะดวกสำบายบ่หนาแหละมันถึงแบบบ่มีกลิ่น หรือว่าแบบหนาอยู่เนาะ นี่เลย คือเป็นเน้นบอนถิ่มเพราะว่าเพิ่นมีบอนให้ถิ่มที่แบบว่าใกล้ชิดอะคือบ่มีบอนให้ถิ่มหลายบอกง่ายซะ มีบอนให้ถิ่มแบบ หลาย มันก็เลยแบบ ขยะมันก็เลยแบบดูดี ดูดี <laughs> ขยะก็ดูดีเอาแล้วมั่วซั่วแล้วแพรวะ ไปทุกคนฮอดตลาดแล้ว นี่เลยเขาก็จะมาวางไว้อันนี้ก็ ทางเข้าตลาดแล้วนะพี่น้องนะคะ วันนี้มาตลาดมันนียา ไปทางเข้าตลาด พี่น้องคะเห็นบ่ทางเข้าตลาดกะสิมีขยะสาธารณะนะทุกคนเห็นไหมนั่นกองขยะสาธารณะนะ เห็นโอ้เสียงเพลงดังแถวโอ้ยาวยาวเสียงแค้นเจ้ายาวละมอลำเจ้ายาวโทษค่ะไป เนาะทุกคนแพรวาก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะ นี่เด้ก็คือเป็นบ่อนถิ่มขยะสาธารณะเนาะ ก็คือในตลาดพี่น้องคะแพรวาก็มาฮอดตลาดแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ เพิ่นก็สิมีนะคะ นี่ก็คือให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาถิ่มได้นะคะ พี่น้องเนาะ